คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย 6 เมษายน 2025 วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ครับ ลงสนามทั้งหมด 5 คู่ครับ และ 2 คู่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่อง NBA 222 คู่แรกฟิลาเดลเฟีย 76er เจอกับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ6โมงเช้าครับ และถัดมาช่วงสายๆ9โมงครึ่งครับ LA Clippers ครับเจอกับม้าศึก Dallas Mavericks เอาละฮะก่อนไปวิเคราะห์วิจารณ์ 2 คู่นี้ครับสรุปผลงานหน้าช่องกันหวานฉ่ำเมื่อเช้านี้ครับ โดยคู่แรกบอสตันเซลติกครับเจอกับฟินิกซ์ซันครับซึ่งก่อนแข่งทุกสำนักมองว่าบอสตันเป็นต่อประมาณ 14-15 แต้มค่อนข้างแพงมากครับ แต่คู่นี้ผมให้เลือกยืนฝั่งบอสตันเซลติกครับน่าจะชนะขาดได้ และผลก็เป็นไปเช่นนั้นครับ 123 ต่อ 103 ครับบอสตันเซลติกเปิดทีดีการ์เด้นสอนบาสฟินิกซ์ซันแบบขาดลอยครับ ก็เรียกได้ว่าฟินิกซ์ซันก็หมดลุ้นทุกอย่างแล้วครับ ส่วนคู่ที่ 2 ก็หวานเจี๊ยบครับ LA Clippers ครับเปิดบ้านเจอกับทางด้าน Dallas Mavericks ครับ ก่อนแข่ง Clipper เป็นต่ออยู่ประมาณ 8-10 แต้มครับ ราคาค่อนข้างสวิงครับ และสุดท้ายครับเป็น LA Clippers เอาชนะไปได้ขาดลอยแบบนั้นเลยครับ โดยเกมนี้จบไปด้วยสกอร์ 114 ต่อ 91 ครับ LA Clippers เอาชนะไปได้ถึง 23 คะแนนครับ ข้ามฟากราคาเปิดไปได้แบบสบายๆครับ ก็เป็นการผนึกกำลังกันระหว่างเจ้าคราวเจมส์ฮาร์เดนแล้วก็คาวายเลียนาร์ดในเกมนี้ครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเหนือชั้นครับดัลลัสเองไม่มี AD ด้วยในเกมนั้น กลับมาพูดถึงการวิเคราะห์ในวันนี้ครับฟิลาเดลเฟียเจอกับทางด้านมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟเจ้าบ้านฟิลาเดลเฟีย 76er ครับแล้วนี้มีดาวรุ่งทั้งหมดครับจาเรตบัตเลอร์เควินตินกรามส์จัสตินเอ็ดเวิร์ดครับเคชอนยาบูเซเล่แล้วก็อเดมโบนาเป็นเซนเตอร์ 5 เกมหลังสุดเจ้าบ้านแพ้รวดครับ ส่วนมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟครับนำโดยแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดครับฉายาแอนท์แมนครับจอมเก๋าไมค์คอนลี่ แล้วก็จอมวงในอย่างรูดี้โกแบร์ครับจูเลียสเรนเดลแล้วก็จาเดนแม็กแดเนียลส์นี่ก็โดดเด่นเรื่องของเกมรับ ทิมเบอร์วูฟชนะมา 4 เกมรวดครับใน 5 เกมหลังสุดครับ ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นอันดับ 6 ในสายตะวันตกครับสำหรับทิมเบอร์วูฟก็ติดพื้นที่เพลย์ออฟแล้วครับ แล้วก็ในเกมนี้ครับทิมเบอร์วูฟเป็นต่ออยู่ประมาณ 15-16 แต้มครับ ค่อนข้างจะเสี่ยงเหมือนกันครับเนื่องจากเป็นบาสหน้าเดียวครับ แต่สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นแน่นอนเกมนี้คือเรื่องของเกมรุกครับ ทั้ง 2 ทีมผลิตสกอร์รวมกัน 2025 คิดว่าน่าจะข้ามฟากได้ คู่นี้ยืนฝั่งสูงน่าจะปลอดภัยที่สุดครับ ส่วนคู่ 2 ครับการพบกันระหว่าง LA Clippers ครับเจอกับ Dallas Mavericks มาศึกครับ 2 วันติดๆกันครับ ซึ่งเกมล่าสุดครับ Clippers ก็ชนะไปได้ค่อนข้างขาดลอยครับ โดยแล้วเกมนี้ครับ Clippers น่าจะเป็นชุดเดิมครับเจมส์ฮาร์เดนคริสดันนอร์แมนพาว คาวายเลียนาร์ดและยูซ่าซูบัก ในรายของคาวายเลียนาร์ดต้องรอเช็คว่าจะลงสนาม 2 เกมติดหรือไม่ ส่วน Dallas Mavericks ครับวันนี้น่าจะนำโดย AD แอนโทนีเดวิสครับเสริมด้วยเดริกไลฟลีย์ the Second PJ Washington พี่จืดเคลย์ทอมสันนะครับแล้วก็ทางด้านสเปนเซอร์ดินวิดดี้เป็น point guard 5 เกมหลังสุดของ Dallas Mavericks ชนะ 3 แพ้ 2 ครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นบาดเจ็บมีแค่ดันเต้เอ็กซัมเท่านั้นครับ ส่วนทางด้านเจ้าบ้านคลิปเปอร์ก็จะมีเบนซิมมอนกับอาเมียคอฟฟี่ครับลงสนามไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมากมายครับ ทุกสำนักก็ยังมองว่าเป็นบาสเหมือนเดิมครับ หน้าเดียวคลิปเปอร์ถือว่าดูดีกว่าดัลลัสครับ แม้เกมนี้จะมี AD ลงสนามด้วยก็ตามครับ แต่ก็มองตามเนื้อผ้าครับเกมรับของคลิปเปอร์ดูดีจริงๆครับ ชนะ 8 แต้มคงไม่ยากเกินไป 6 เมษายน 2025 คัดมา 2 คู่หน้าช่อง NBA 222 โดยคู่แรกฟิลาเดลเฟีย 76ers เจอกับมินเนโซตาทิมเบอร์วูฟ วูฟเหนือกว่ามากก็จริงครับ แต่การข้ามฟากราคาเปิดก็ค่อนข้างเสี่ยงครับ คู่นี้ไปสกอร์สูงดีกว่า 225 น่าจะเกินครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่คิดว่าผลลัพธ์น่าจะเป็นแบบเดิมครับ หนังม้วนเดิมน่าจะจบแบบเดิม LA Clippers น่าจะชนะ Dallas Mavericks ได้ครับ แม้จะมี AD ลงสนามก็ตามครับ คิดว่าอย่างน้อยมี 8 คะแนนครับ ยืนฝั่ง LA Clippers ต่ออีกเกม
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba222 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba222 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ